คุณผู้ชม วันนี้พี่จอนจะพาทุกท่านมาดูกบกันนะ มาดูคนอวดกบคุณผู้ชม นี่ไงคุณผู้ชม กบ ปกติเขาจะจำศีลนะคุณผู้ชม แต่พอมาเปลี่ยนน้ำเนี่ยเขาก็เลยออกมาเล่นน้ำกัน ไหน ดูสิ ใครเป็นกบ ไปไหนละกบ น้ำนี่มันแฉะแป๊บเดียวนะคุณผู้ชม สักพักมันก็จะแห้งละ คุณผู้ชมดูตรงโน้นนะ ที่อยู่ใต้กระเบื้องอ่ะ หน้าสลอนน่ะ <laughs> ไงเป็นไงกบของพี่จอน โตหมดแล้ว ถ้าไม่ใส่น้ำอ่ะเขาก็จะอยู่ในฟางนี้คุณผู้ชม เขาก็จะซ่อนตัวอยู่ในเนี้ย เหมือนเราเหมือน ก็จะเหมือนตอนที่เราไปหากบอยู่ทุ่งนาคุณผู้ชม พอเราเขี่ยไปเราก็จะเจอกบนี่ไงกบ เขี่ยไปเจอกบเฉยเลย น่ารักดีนะคุณผู้ชม เขาก็จะมีความน่ารักน่ารัก พอเราเข้ามาเขาก็ จะมองหน้ากันเลยทีเดียว มองหน้าหาเรื่องกันเหรอ ออกมาดิ อยากมีเรื่องออกมาดิ <laughs> ผู้ชมจะได้รู้ว่า มันมองหน้ายังไง มองกันเป็นตาเดียวเลยคุณผู้ชม ไงน่ารักเปล่า ย้อนแสงนะคุณผู้ชมแอบดูอยู่ในนี้ก็มีคุณผู้ชม เดี๋ยวพี่จอนจะ หรือว่าเราไป หากบตามทุ่งอ่ะคุณผู้ชม เราก็จะเขี่ยเขี่ยเขี่ยนี่ไงตามันอยู่ในนี้ นี่ เจอกบคุณผู้ชม เจอกบ เนี่ย ถ้าเดินเข้ามาแล้ว เดินเข้ามาไม่ดูอ่ะมาเหยียบนะคุณผู้ชม เนี่ยตาเป๋วๆ ตัวประมาณนี้คุณผู้ชม จับเล่นเฉยๆไม่ได้เหรอ นี่ทำไมล่ะ เนี่ย จับดูหน่อยตัวไหนใหญ่ ตัวนี้ตัวนี้ นี่ นี่ กบตัวใหญ่ นี่ <laughs> นี่ไง ลงไปดิ ลงไปดิ ลงไป <laughs> ไม่ยอมลงคุณผู้ชม นี่ไง ตัวเท่านี้ ออกไป บอกให้ลงไป เอาลงไปสิ ตึมเลย ตึมเลยกบตึมเลย พี่จอนก็จะทำเป็นบ่อดินนะคุณผู้ชม แล้วก็เอาน้ำใส่กระมัง ไว้ให้เขาเล่นตรงเนี้ย ข้อดีของบ่อที่เป็นดินก็คือ น้ำจะไม่ขัง น้ำมันก็จะซึมระเหยลงไปในดินโดย ธรรมชาติของมันเอง มันก็จะได้ไม่ต้องเป็นน้ำขังเน่าเสียคุณผู้ชม ส่วนน้ำในกระมังเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเช้าเย็นคุณผู้ชม กบไม่ชอบน้ำเน่าเสียนะคุณผู้ชมกบชอบน้ำสะอาด เพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนน้ำให้เขา วันละ2 รอบเช้าเย็น ไม่ยากถ้าเปลี่ยนอ่ะเราก็แค่ เปิดน้ำใส่กระมังให้มันล้นน้ำที่มัน เสียมันก็จะล้นออกก็คือไล่น้ำออกจากกระมังอ่ะคุณผู้ชม แล้วมันก็จะซึมลงไปในดิน ก็ กบ บ่อเนี้ยไม่มีกลิ่นคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นเลย ก็ถือว่า ตัวกบอะสะอาด เหมือนกบธรรมชาติเลย